ค่ะ วันนี้ก็มาเจอน้องคนไทยคนหนึ่งนะคะทำงานอยู่ที่นี่ทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นสัตวแพทย์ครับแต่ว่าขายยาสัตว์
อ๋อเป็นคุณหมอเลย
อืมครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีเล่มนี้ติดมาด้วยช่วยรีวิวเป็นหน้าม้าให้หน่อยนะคะ
Survival Vietnam นะครับเล่มนี้ดีมากๆก็เพิ่งมาอยู่นี่ได้แค่ไม่กี่เดือนครับก็ได้เล่มนี้ช่วยชีวิตไว้ครับก็ใครที่อยากเรียนภาษาเวียดนามง่ายๆก็แนะนำเล่มนี้ครับเพราะว่า ข้างใน อ่านง่ายครับแล้วก็ สำหรับคนที่ จะ อยากมาเที่ยวหรือว่ามาใช้ชีวิตที่เนี่ยครับเล่มนี้สามารถแนะนำได้หลายอย่างเลยแล้วก็เป็นประโยคง่ายๆที่ใช้สื่อสารได้จริงๆครับบอกทางรู้เรื่อง
แล้วแบบอยากให้เพิ่มเติมปรับปรุงอะไรไหมคะเพราะว่า จะได้เผื่อพิมพ์ครั้งต่อไป
จริงๆมันเป็นภาษาเขียนอะนะครับแล้วก็เวลาเป็นภาษาพูดออกมาอีกทีอะเราจะจินตนาการไม่ออกว่า
อืม
มันจะต้องออกเสียงยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พอไกด์ได้เหมือนกันคือเราพูดตามเล่มนี้ไปเขาก็ฟังเรารู้เรื่องจริงๆก็เล่มนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ลองฟังในยูทูบเพิ่มเอาก็ได้ครับสำเนียงจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่อ่านมันอาจจะจินตนาการไม่ออก
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็เป็นการพบกันโดยบังเอิญนะคะชื่อน้องเปียกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ